ทุเรียนใบเหลืองโตช้าแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ค่ะ พบกับครูซอค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูซอมาคลังปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ที่เพื่อนๆถามมาเกี่ยวกับปัญหาโรคทุเรียนนะคะ เกิดเชื้อราไม่ว่าจะโตช้า นี่คือชุดปุ๋ยน้ำของครูซอนะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆใช้กันค่ะ วันนี้ครูซอก็จะมาแนะนำนะคะ3ตัวนะคะ ตัวที่ฆ่าเชื้อราในทุเรียนก็คือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆแอคมี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรามีมากกว่า 5 ชนิดนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อรารากเน่าโคนเน่า แล้วก็เชื้อราใบจุด ใบด่างใบ จุดสลายนะคะ จุดสนิมนะคะ เชื้อราทุกชนิดนะคะ ตัวนี้ แอคมี่ตัวนี้เขาจะไปป้องกันกำจัดและบล็อกไว้นะคะ บล็อกเชื้อราไว้ไม่ให้ กระจายนะคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าสวนเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนเป็นโรคเชื้อราก็ ทัก inbox มาหากับครูซอได้ค่ะ แล้วตัวที่2นะคะ พัดวันค่ะเพื่อนๆพัดวันตัวนี้ จะเป็นธาตุอาหารหลักรองเสริมนะคะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนค่ะ เราเอาไปพ่นไปฉีดแล้วเขาจะกินไวที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนมี 18 ชนิดอยู่ใน พัดวันชุดนี้นะคะ ตัวนี้ หลักรองเสริมและ ทองแดงแมกนีเซียมนะคะ ครบคืออยู่ในตัวนี้จะช่วยให้ราก ทุเรียนหากินเก่งค่ะเพื่อนๆเจริญเติบโตดี ต้นกิ่งก้านแข็งแรงนะคะ ตัวที่3ก็ JC 301ค่ะ301ตัวนี้เพื่อนๆท่านใดติดเขียวนะคะ แทนยูเรียได้เลยค่ะ ตัวนี้ จะมีหลักรองเสริมเช่นกันนะคะ แมกนีเซียมเหล็กรวมอยู่ตรงนี้คือ 301 ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่อง ใบเขียว เร่งใบเขียวมันเงาและไล่แมลงค่ะเพื่อนๆ ไล่แมลงมีว่านหนอนตายอยากนะคะสะเดาบดและตะไคร้หอมแมลงเขาไม่ชอบนะคะเขาจะไล่ไปนะคะ3ตัวนี้มารวมกันแล้วใบฉีดพ่นทุเรียนเราจะ ดูดซึมกินได้ทันทีเลยนะคะครูซอการันตีได้ถ้าทุเรียนของท่านเป็นโรคเชื้อรา เช่นใบจุดสลายจุดสนิมโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ไปกำจัดออกบล็อกค่ะอย่าให้เขาแพร่กระจายนะคะคือชุดนี้ก็จะช่วยให้ทุเรียน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กโตช้านะคะอาหารไม่ครบนะคะ ชุด3ตัวนี้จะครบตัวนี้มีธาตุอาหารอยู่14ชนิดนะคะ ตัวนี้มี พาร์ทวันกรดอะมิโน18ชนิดเลยนะคะ รวมกันแล้วคือ ครบกับพืชต้องการค่ะ อยู่ในชุดนี้นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ ทุเรียนนะคะ ก็ inbox มากับครูซอได้ค่ะ มาใช้ปุ๋ยน้ำชุดนี้ครูซอก็ การันตีได้เลยค่ะ เอาอยู่นะคะสำหรับทุเรียนท่านมีปัญหานะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่กับครูซอค่ะ